สวัสดีค่ะ เมื่อวานนะคะ popklin ไปดูหนังเรื่องเสือเผ่นมานะคะ วันนี้จะมาอ่า อะไรนะ reaction นะคะแต่ reaction แบบพูดพูดนะคะพูดคุยดีกว่าพูดคุยว่าอ่า เป็นยังไงนะคะ สนุกแค่ไหนนะคะว่าซีนซีนไหนที่เราชอบมากนะคะ เออ เราบอกว่ามันก็มันก็ขำทั้งเรื่องเลยนะคะไอ้คนก็เยอะนะคะ แบบว่า สามสิบเก้า บาทนะหนังเรื่องเสือเผ่นนะคะที่เมื่อวาน popklin ไปดูมานะคะแบบช่วงโปรโมชั่นนะคะก่อนที่จะออกโรงนะคะเพราะว่าเข้ามานานแล้วนะคะ เข้ามาในสองเมษายนนะคะ ตอนนี้ก็พามาถึงวันที่อะไรที่หกที่เจ็ดแล้วนะคะพฤษภาแล้วเดือนกว่าแล้วนะคะ ก็ยังมีคนไปดูอยู่นะคะสามสิบเก้าบาทข้างหลังอะเต็มเลยนะคะนั่งกันอยู่ข้างหลังเต็มเขาก็หัวเราะกันทั้งทั้งเรื่องอะแบบซีนแบบว่าเข็มฉีดยาโดนหัวอะเขาก็เขาก็ขำอะค่ะ เออเขาก็ขำอะแบบเขาก็ขำกันทั้งเรื่องนะคะ แต่สำหรับ popklin นะ popklin ชอบ อ่าชินนะคะชินนะคุณชินอะโอ้เล่นด้วยอะที่เป็นเจ้าพ่ออะไรอะเจ้าพ่อบ่อนการพนันอะแบบสนุกมากเลยคุณชินเล่นน่ารักมากเลยอะหล่อมากเลยอะเท่มากเลยนะคะผมก็ชอบคุณชินนะคะ แบบว่าอยากได้กี่ครั้งคืนนี้อยากได้กี่ครั้งคือชอบมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ก็มาเล่นหนังเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ สนุกอะแล้วก็เอาว่ามีนิกกี้ด้วยนะคะนิกกี้แบบว่ามาเล่นอะสนุกมากเลยหล่อมากค่ะ ก็ สนุกมากนะคะ ก็สนุกนะคะ หลายซีนสนุกอยู่แล้วก็มีซีนที่คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ที่บอกว่าที่มีแบบ คุณหนุ่มกรรชัยก็จะต้องแบบอู้อู้อุ้ยอุ้ยใช่ไหมแต่อันนี้เขาเฮ้เนี่ยออกมาเงี้ยบางทีนะขำมากเลยแล้วก็ซีนไหนซีนวิ่ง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 ไปหาตีนอะไปหาทีนนะคะไปหาทีนเขาบอกว่าถ้าจะรับเข้ากลุ่มนะคะต้องไปหาทีนมานะคะคุณแจ๊คก็ไปหาทีนมาเต็มเลยแบบว่าโอ้ยสนุกมากแล้วก็มีแบบแขกรับเชิญนะคะ พี่เป้งพี่เป้งอะพี่เป้งไวโจอะเออ สนุกแล้วก็กิ๊บเอากิ๊บมาหนีบผมโป๊ะแล้วก็สู้ใหญ่เลยอะสนุกมาก แล้วก็ก็ก็สนุกอะมันก็รวมๆมันก็ขำดีอะมันขำดี ก็ได้อะแต่แล้วเปิดเรื่องมาเปิดเรื่องมาจะเป็นแบบสงกรานต์ใช่ไหมฉีดน้ำสงกรานต์แล้วปาระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเนี่ยแล้วก็ตลกอะแล้วก็ แล้วคุณแจ๊ดก็โดนแบบลักอะไรนะวิ่ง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 ขับรถอะขับรถขับรถเว้ยไปป้าแล้วก็รถสงกรานต์ซีนที่เล่นสงกรานต์ใช่ไหมแล้วคุณแจ๊ดก็ขี่รถแบบไปหาคนที่ปาระเบิดใช่ไหมแล้วมันก็สาดน้ำตุ้มตุ้มตุ้มโอ้ยสาดอะไรนักหนาวะแล้วตลกมากเลยแล้วก็อ่าตอนจบอะคุณแจงก็มาด้วยอะแบบว่า มาตามหาสามีนะคะแล้วก็แบบว่ามีสามตัวเออสามตัวเลยนะคะเอ้ยมีสามคนนะคะ บทนี้ได้รับศึกหนักนะคะ เล่นเป็นสามคนนะคะโอเคจบละ reaction แค่นี้พอนะคะ ก็อ่าให้ดาวนะคะ ให้ดาวก็ได้อ่ะ เออสี่อ่ะสี่จุดห้าสี่จุดห้า ถ้าเป็นห้าดาวให้สี่จุดห้านะคะ